ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อัดคลิปนะคะ แบบแต่งแล้วก็อยากอัดคลิปให้คุ้มนะคะ วันนี้แบงก์ก็มีข่าวดีมาบอกนะคะ ตอนนี้แบงค์ได้เป็น ตัวแทนนะคะ เกี่ยวกับกูต้าอาโมนินะคะ หรือว่าสินค้าแบรนด์ของ Shining นะคะ วันนี้ก็จะมา present นะคะแบรนด์สินค้าของ Shining นะคะ ตอนนี้แบงค์ได้เป็นตัวแทนแล้วนะคะ อย่าลืมคลิกโฆษณาให้แบงค์นะคะ บางคนอาจจะงงนะคะ ว่าการคลิกโฆษณาคืออะไรก็ง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าโฆษณาขึ้นเป็นรูปแบบวิดีโอนะคะ ไม่ต้องกดข้ามค่ะ คือดูให้จบนั่นแหละค่ะ คือการคลิกโฆษณาเนาะ วันนี้แบงค์ก็จะมานะคะ คือตัดสินใจนะคะ ได้เป็นตัวแทนของ แบรนด์ Shining นะคะคือหรือกูต้าอาโมนิตัวนี้เลยค่ะ นี่ คือแบบของปลอมมันระบาดเยอะมากนะคะ แบงค์เลยตัดสินใจนะคะ สมัครเป็นตัวแทนนะคะ นี่เลย แล้วตอนนี้แบงค์ก็เป็นตัวแทนทั้งหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเครือทั้งสินค้าในเครือสกินนิสต้านะคะก็คือกูต้า All in One นะคะ แล้วกาแฟโอโมพัทเกี่ยวกับโอโมพัทหลายอย่างเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นตัวแทนกับครีมอามินะคะ ที่แบบดังๆ review เลิศมากนะคะ ใครเป็นสิวสามารถทักไปได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนนะคะของ แบรนด์จิวลี่นะคะ ที่แบบเป็นสบู่ฟอกตัวขาวนะคะ แล้วก็ครีมของเขาคือเด็ดจริงๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ของพี่แคร์สกินแคร์นะคะ ตอนนี้คือมีข่าวแบบของปลอมระบาดกันเยอะมากเลยนะคะ แบงค์ได้เป็นตัวแทนแล้วสามารถสั่งกับแบงค์ได้ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของพรที่นาด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังติดต่อการสมัครตัวแทนกับพี่แป้งอยู่นะคะ คือพาพานาเซียนะคะ คือตอนนี้เขาแบบ เฮ้ยยังไม่ตอบกลับมาเลย วันนี้นะคะแบงค์ก็ได้เป็นตัวแทนนะคะแอลกูต้าอาโมนินะคะ ได้เป็นตัวแทนนะคะ ตอนนี้กำลังส่งรูปให้ให้พี่เขาทำป้ายอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะห้าทุ่มแล้วนะคะเขายังไม่ได้ส่งป้ายมาแต่ว่า นี่ได้ส่งป้ายส่งไปแล้วนะคะ ให้พี่เขาทำป้ายนะคะ เป็น dealer ตัวใหญ่นะคะ dealer dealer สายแบบเออสายใหญ่นะคะ ที่แบบมาจากบริษัทเลยแบงค์ก็ได้สมัครแล้ว นี่สินค้าเพิ่งมาถึงนะคะแบรนด์ Shining เลยนะคะ สินค้าในแบรนด์ Shining มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้แบงค์ก็จะมา present นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเขาก็จะมีกันอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะคะ รวมอะโมนิด้วย ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะ นี่สูตรหนึ่งนะคะคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ตัวนี้อ่ะดูรูปกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวแบงค์จะ present นะคะเดี๋ยวแบงค์จะอ่านตามนี้เลย สูตรใหม่นะคะ เพิ่มคอลลาเจนเปปไทด์นะคะมากถึง แปดพันเก้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ผสานกัน กับสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยเพิ่มความขาวใสอีก สิบหก ชนิดนะคะ รวมกันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มั่นใจได้ถึงความขาวใสนะคะ เด้งนะคะในตัวเดียว เห็นผลไวนะคะ ทานตัวนี้นะคะ จนได้ครบทุกตัวในเรื่องผิวคือแบบเออทานตัวนี้ตัวเดียวเลย คือครบทุกอย่างเลยวิตามินต่างๆนะคะ ไม่ต้องทานวิตามินหลายตัวเห็นไหมเขาบอกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะหนึ่งผิวใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ หน้าเด็กลดลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพราะมันเป็นคอลลาเจนไงเออมันจะเสริมสร้างในแบบเออถ้าเรียนคอลลาเจนมาหรือว่าคนได้อ่านมานะคะ ร่างกายทุกส่วนของเราเป็นคอลลาเจนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อกระดูกนะคะ กระดูกใช้คอลลาเจนทุกส่วนนะคะ และถ้าคอลลาเจนวันหนึ่ง อ่าคุณมีอายุมากแล้วประมาณแบบเออสามห้าเริ่มเข้าสู่วัยสามสิบคือแบบกลางคนแล้วนะคะคอลลาเจนของคุณก็จะผลิตน้อยลงนะคะคุณก็จะมีอาการต่างๆขึ้นมาคือแบบเออมีริ้วรอยนะคะแล้วก็หน้าเหี่ยวย่นนะคะมีฝ้ากระนะคะแล้วแบบเออผิวเริ่มเหี่ยวนะคะไม่เต่งตึงแบบสาวๆนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการปวดข้อปวดหลังปวดขานะคะก็มาจากคอลลาเจนค่ะการกินคอลลาเจนนะคะมันไม่ได้ทำให้ อ่าเขาเรียกอะไรนะผิวของคุณดีอย่างเดียวทำให้สุขภาพของคุณดีด้วยนะคะก็อย่างที่แบงค์บอกนะคะทุกส่วนอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของเราใช้คอลลาเจนนะคะแล้วก็ผิวเนียนลื่นขึ้นนะคะลดจุดด่างดำนะคะเป็นแผลเป็นลดการเกิดสิวนะคะช่วยการอักเสบของ ลดการอักเสบของสิวนะคะบางครั้งก็เบื่อตัวเองเนาะพูดติดขัดนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการภูมิแพ้นะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะอนุมูลอิสระคืออะไรบางคนอาจจะสงสัยนะคะคือทุกคนมีอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระนะคะนะคะคือเป็นอนุมูลที่ทำให้เราแก่สมมุติอายุช่วงหนึ่งเราสมควรแก่อย่างเงี้ยเราสมควรแก่มันก็จะมีอนุมูลอิสระแต่ว่าบางคนที่แบบเออมีอนุมูล คือแบบเรากินอาหารที่แบบไม่ถูกสุขอนามัยนะคะสุขละอนามัยแล้วก็แบบเป็นตัวเร่งทำให้อนุมูลอิสระ อิสระของเราเนี่ยทำตัวเร็วขึ้นเราก็รู้สึกแบบแก่เร็วนะคะตัวนี้ อ่าก็จะสามารถต้านอนุมูลอิสระได้เพราะว่ามีเป็นส่วนของผลไม้นะคะส่วนประกอบนะคะมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แปดพันเก้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ acerola cherry นะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะแอลกลูตามีน ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แอลซี เทอีนนะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัมแอลกลูตาไทโอนนะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะแอลคาร์นิทีนนะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมสารสกัดจากทับทิมนะคะ สองร้อย มิลลิกรัมแล้วก็ zinc อีก เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมนะคะเม็ดองุ่นอีก หกสิบ มิลลิกรัมนะคะ เอ แอล เอ อีก ห้าสิบ มิลลิกรัมวิตามิน อี นะคะอีก ห้าสิบ มิลลิกรัมไลโคปีน สามสิบ มิลลิกรัมและ โคอินโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะอีก สามสิบ มิลลิกรัมคือเยอะมากๆนะคะตัวนี้นะคะคือพูดเหมือนพริตตี้นะคะคือแบบแต่งตัวเหมือนพริตตี้แล้วก็จะพูดเหมือนพริตตี้นะคะตัวนี้นะคะมาถึงตัวที่สองนะคะตัวที่สองของเราก็คือนี่เลยนะคะอ่าดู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 อาจำไว้ก่อนนะคะตัวนี้นะคะเป็น ขาวบวกผอมนะคะซึ่งมีคอลลาเจนนะคะผสานสารสกัดบำรุงผิวและเพิ่มตัวดีท็อกนะคะดักจับแป้งนะคะที่ได้จากถั่วขาวและเบอร์รี่นะคะพร้อมเร่งเผาผลาญนะคะจึงได้เรื่องทั้งผิวใสนะคะพร้อมกับลดพุงดีท็อกหุ่น firm นะคะเหมาะกับคนขับถ่ายยากนะคะสามารถดูดซึม เอ้ยสำหรับแบบเหมาะสำหรับอ๋อระบบที่การดูดซึมไม่ดีนะคะจึงควรดีท็อกของเสียออกก่อนนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบเออกินอะไรไปแล้วก็แบบไม่ค่อยเห็นผลนะคะแนะนำตัวนี้เลยราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ สิบซองนะคะ ที่ได้ บอกไว้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะเออแล้วมาดูตัวนี้นะคะแบงก็จะอธิบายเร็วๆเนาะเดี๋ยวคลิปนานนะคะตัวนี้เป็น body cream นะคะนี่ครีมบำรุงผิวนะคะ เขาบอกว่าครีมบำรุงผิวนะคะจากสเต็ม กล้วยไม้นะคะสเต็มเซลล์กล้วยไม้ประเทศเกาหลีนะคะโอเคคือแบบ review เขาก็เลิศเหมือนกันนะแล้วแบรนด์ Shining อ่ะเพิ่งได้รางวัลเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะเจ้าของแบรนด์ได้นะคะเป็นผู้หญิงแล้วก็มีสครับนะคะตัวนี้ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปในเฟซแบงค์ได้แล้วก็ไปดูอัลบั้มนะคะ แล้วก็มีสบู่นะคะ ตัวนี้ แบงค์แบงค์จะ present ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ คือกูต้าอาโมนินี่เอาเอาเอาเปิดผิดอีบ้า นี่เลยนะคะกูต้าอาโมนินะคะสองร้อยเก้าสิบบาทสามารถขาวได้นะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อของแพงแล้วแบบต้องอของถูกไม่ขาวนะคะ คือตัวนี้ แต่ถ้าคุณสั่งที่อื่นที่ไม่มีรหัสตัวแทนนะคะ ร้านขายส่งที่มันถูกนะคะ อาจจะไม่ขาวเพราะของปลอมเยอะมาก สั่งกับแบงค์แน่นอนขาวแน่นอนค่ะแอลกูต้าอาโมนินะคะ มี อ่าเขาเรียกว่าได้สารสกัดจากหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ใช้ทานคู่กับคอลลาเจนนะคะ จะเห็นผลเร็วนะคะ หรือว่าทานตัวเดียวก็แบบช่วยในเรื่องผิวใสอมชมพูได้นะคะเท่ากับการหนึ่งกระปุกเนี่ยเท่ากับเราทานนะคะ acerola cherry นะคะสิบหกลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศอีกห้าลูกทับทิมอีกหกลูกนะคะ ซึ่งวิตามินซีสูงมากนะคะ เขาบอกว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันเป็นแหล่งกลูตาไทโอนธรรมชาตินะคะ ช่วยช่วยให้ร่างกายสร้างกลูตาได้เอง เออ กินแล้วสามารถขาวได้เองได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทับทิมนะคะ ช่วยชะลอความชรานะคะ grape seed นะคะ ที่แบบเป็นเม็ดองุ่นนะคะ ก็ช่วยยับยั้งการทำลายคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวเนียนใสเปล่งปลั่งนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยในการทำงานของหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ ช่วยปกป้องแสงแดดนะคะ แล้วปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ acerola cherry นะคะ ช่วยให้ผิวขาวได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น pine black นะคะ น่าจะเป็น อ่า เป็นไม้นะคะ ลด ขนาดและความเข้มของกระฝ้านะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอ้ยสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถสั่งกับแบงค์ได้ แบงค์เป็นตัวแทนแล้วนี่เลย เดี๋ยวนะคะสำหรับคนที่แบบสั่งต่างจังหวัดของแบงค์นะคะ มีอ่าตัวนี้ได้ตัวใหม่เลยนะคะ ก็จะมีแบบเออตาปั๊มตรงผลิตภัณฑ์แล้วก็มี บาร์โค้ดให้เช็คกันนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, I didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own.